สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ เดินทางนะครับมาหาปู่ สี่สิบ ครับพี่น้อง กับวันนี้วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชมครับนำรายชื่อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มาเปิดดวง นะครับเนาะครับ หลายพี่น้องครับ วันนี้นะครับเนาะครับ หลายเด้อพี่น้องเด้อครับประมาณห้าหกหน้ากระดาษเนาะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าบ่ท่านนะครับเนาะ เอฟ ซี ท่านใดบ่ท่านก็จะเป็นรอบหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมครับ เดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะบ่าวเฒ่าก็จะเข้าไปหาปู่พี่น้องนะครับเนาะจะนำรายชื่อไปหาปู่เอ่อให้ปู่เปิดดวงให้ท่านผู้ชม เอาพี่น้องนะครับเนาะครับจังเข้าไปหาปู่นำกัน มามื้อนี้ก็หลายพี่น้องครับ เอฟ ซี ส่งมาจดนำกับบ่ทันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผู้ใดบ่ทันรอบนี้เป็นรอบหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอานะครับผม เอาครับท่านผู้ชมนะครับเนาะนี่ครับ อ่าไล่ซื้อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเนาะพี่น้องครับเพิ่นฝากมาเปิดดวงน้ำปู สี่สิบท่านผู้ชม นะครับเนาะ ครับก็มี เยอะครับหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะครับผม เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อครับ นี่ครับจดมา ครับบ่ตกหล่นหรอกพี่น้องครับแต่ว่าผู้ใด ส่งมาที่หลังเนาะครับเนาะล่อรอบหน้าเด้อพี่น้องเด้อครับบ่าวเฒ่าจะได้นำมาให้ปู่เปิดดวงให้เนาะครับ มื้อนี้ก็หาหกหน้ากระดาษ กลับมายังมื้อแลงก็มีแต่จดนี่แหละครับรายชื่อท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่น้องเนาะ ครับก็จะได้นำให้ปู่เปิดดวงให้เนาะครับท่านผู้ชม นี่ครับ มื้อนี้มาเปิดดวงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม
แม่ครัวก็ฝากนำแน่
ครับมีของแม่ครัวแม่ครัวก็จะฝากนำท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี เพิ่นจะเปิดให้ เอฟ ซี ให้กัน ว่าหยังเกาะของจาก เอฟ ซี เพิ่นส่งมาจากไสเกาะ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาจากเยอรมัน บ่ฮอดปีกลับ <laughs> เพิ่นส่งหยังมาให้ล่ะ
ส่งน้ำหอมห้าขวด
ส่งน้ำหอมหาขวด
น้ำดื่มขวดหนึง
น้ำดื่มขวดหนึง
แป้งแล้วก็ลิปของแม่ครัว
<laughs> อ่า ตีกลับดิ โอ้ เอาท่านผู้ชมตามนี้เนาะครับพี่น้องเนาะครับ นี่ครับผม ครับ เดี๋ยวจะนำ อ่าไปให้ปู่เปิดดวงให้ท่านผู้ชม <laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ เออ
โอ้ยคนนี้ยังนอก
ครับปู
น้ำปลาร้า
เอาครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ หลายปูมาเนี่ย <laughs> ปูว่า
โอ้ คนเฮือนหลายตัวนี้
ปูว่าโอ้โหงวดนี้จด
นี่ค่ะ
จดกับท่านจะมีไหมอีกรอบอยู่ปู
เออ
ครับอันนี้ของ
แม่ครัว
เอฟซีของแม่ครัวครับปูครับผม
มีครัวบ่
นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเพิ่นก็ถามมาจะไปมาเมื่อใดก็เลยว่าเพิ่งไปมาก็เลยมื้อนี้ก็ ไม่เพิ่นอีกรอบหนึงปูย่านเพิ่นทาโดน
อืม
เพิ่นให้ย้ำว่าก่อนวันที่สิบหกเด้อบ่าวเฒ่าเด้อ
เจเจเบ้เพิ่นก็มาตัวเพิ่นพาลูกชายเพิ่นมา
ครับ อืม
เพิ่นก็มาร่วม
บ่
<laughs> ทำบุญนำ
ครับ
พันหนึ่งร้อย
ครับปู
หนึ่งพันให้แม่ครัวอัน อันถวายภัตตาหาร <laughs> อันถวายปู่หนึ่งร้อยว่าซั่น <laughs> โอ้ดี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 ซั่นดอก
ครับปู อ่า
โอ้บ่บ่สู้แม่ครัวตัวนี้ซั่นดอกว่า
ครับ ครับ
ได้บุญได้หลายได้บุญได้หลายเฮงๆปังๆซั่นดอก
ครับปู ครับผม
ค้าขายเจริญรุ่งเรือง
ครับปู เอานะครับปูก็จังจะทำพิธีเปิดดวงให้เด้อพี่น้องเด้อก็จะไม่ปูย้ำให้นำจังไดมื้อนี้ปู ฝันดีบ่ปู
ฝันดี
ปูฝันดี
ฝันดี
ครับผม
งวดก่อน เฮา งวดก่อนนี่บ่บ่บ่ทันได้ลงคลิปบ่ได้ลงคลิปลงหยังกันบ่
ครับ
ก็เจ้ามาเปิดดวงเปิดหยังก็เลยเอาไป ห้าศูนย์
ครับ
ห้าหนึ่ง
ครับ
มันก็ถ้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งบ่มาจะมาเก้าสาม
ครับปู
หกเจ็ดมื้อก่อนเฮาสิปล่อยแม่นบ่
ของงวดที่แล้วนะปู
แม่น
ครับ
ฝันดีดีฝันว่าก็โอ้ยคันมันออกอยู่ในสามคู่นี่ ให้ฝันว่ามีคนเอาเขาเอาของมา ถวายหลายๆเด้อว่าซั่นเว้าอีเหลนซื่อดิ
ครับปู
ก็เจ้าใส่ปิกอัพใส่หยังมากก็ยังกองบุญกองหยังนี่แม่น
ครับ
เอ็มจักข้าวสอกข้าวสารจักบัก ข้าวบักหยังเต็ม
ครับ
อืมค่ะ
อืม
อืมอันเขาเจ้าเลยว่าใส่ได้ตามอัธยาศัยว่าซั่น
ครับปู
แล้วแต่สิใส่ว่าซั่น
ครับ
เอ้ามันก็ยังคือจังเฮาก่อนนอนอันอธิษฐานนอนแต่หั่นนี่จะดอกว่า
ครับปู อืม
มันกัน เฮาไว้ในถุง หรือหรือเขียนไว้ใกล้ๆมันก็ฝันดีดี
ครับ
บัดนี้ต่อมาต่อมาบัดนี้ มัน มันเป็นเป็นคือยังเกิดสงครามแบบพม่านี่นะ
เน้นหาหนึ่งนะปูเนาะ
หมดก่อน หนึ่งหาสองมาเปลี่ยนใหม่
โอ้ถ้าปูเน้นตัวเน้นตัวเก้าศูนย์หาก็จะไหนนะปูเนาะ
แม่น แต่แม่นเอาแต่ที่แรก
ครับผม
ได้
อ่า เอา นะครับชุดบนเนาะปูเนาะ
แม่น
แล้วก็งวดนี้ฝันไปปู
งวดนี้ก็เลยฝันบัด
ครับ
ฝันแบบ เขาเจ้ามา
ครับ
มา ถือจานดอกไม้จังซี่ล่ะมา
ครับปู
ว่ามาเปิดดวงเปิดอิหยังนี่ล่ะ
ครับ
กลับมาเอาเลขเจ็ดศูนย์น้ำปูว่าซั่นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดน้ำปูว่าซั่นเขาเจ้าวางสิแหม
อืม ครับผม ครับ
จักสิแม่นฝันดีบ่ฝันดี
โอ้ คือในความครับ
อัน เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดปูนเขียนไว้หรอบ่ว่าซั่นเขาเจ้าว่างสิแม่
ครับ ครับปู
อืม
เขาก็เขียนไว้แต่เลขบนนั่นแล้วบ่ทันได้เขียนซั่นดอกว่าเป็นก็ยังอีหลีนี่แหม
อ่า ครับ
ค่ะ
เป็นก็นั่งอยู่หั่นเนาะ
อืม ครับ
เขาเจ้าลงมาเขาเจ้าก็เว้าเป็นผู้หญิง
อืมครับปู
ผู้หญิงก็บ่อ้วนบ่หยังดอก
ครับ
นุ่งกางเกงยีนนะ
ครับผม
หนีจากไม้ลงจากรถ
อืม
มาเอาตัวดับตัวดีแล้วก็มาเปิดดวงพร้อมว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ครับปูโอ้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดติปู
เคยยินข่าวว่าปู่ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นั่นมาว่าซั่นผู้ผู้เขียนใส่กระดานไว้หรอบ่ว่าซั่นเขาว่า
ครับ ครับอื
เอ้าคือฝันเกี่ยวซั่นตัวเฮ็ด
ม
เฮ็ดเฮ็ดได้ศูนย์เจ็ดอีหลี
เฮ็ดได้ศูนย์เจ็ดปะปู
อืมค่ะ
เด็กลาง
เหล็กล่าง
ค่ะ
ตัวเด็กของลาง
แมนเพราะว่า มื้อนั้นมารอบที่แล้วเนาะปูเนาะนั่งคุยกับปูปูก็ว่าล่างนี่ปูท่าน ท่านได้ท่านได้ลง แต่ว่าในสูตรของปูปูก็คุยกับเบาถาวามีศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
คือคือเลขฝันได้กันนะ
อ่าคือจังว่าเอาปูขึ้นมาฝันคือคือเขากับเหล็กฝันปูแต่ท่านผู้ชม นะครับปูว่าท่านได้คัดเนาะครับพี่น้อง
เมื่อก่อนเขาเขาเขาคัดแบบมันเบิด
<laughs> อืม
นี่ สูตรใหญ่มัน
สูตรใหญ่นะปู
สูตรใหญ่มันเป็นงวดที่สี่สิบสี่
ครับ สูตรใหญ่
สูตรใหญ่
ครับผม
นี่มันจะเป็นสิบสี่คูนี่ นี่
ครับ
นี่กับตัวนี้ตัวนี้ มันจะเป็นงวดที่ สี่สิบสี่ มันจะเดินต่อป่ะ
ครับปู
สูตรใหญ่มันเดินดีดี มานี่เขาเรามาคัดเน้น สี่คูนี่ คือตัวนี้
ครับ
เขาเน้นเขาเน้นสองหลักสิบไหม
ครับ
เน้นสองร่องร่องศูนย์สิบไหม แต่ว่าสองเนี่ยเขาเริ่มมาแยกสิสองเป็นเป็นหลัก เป็นหลักสิบสิไหม
ครับ
ถ้าศูนย์มาจะเป็นหลักหน่วย
ศูนย์มาจะเป็นหลักหน่วย
มันมึงบ่ส่วนกันงวดก่อนเขาเอามาส่วนกันจังซี่
ครับ
ตัวหนึ่งเขาเขาวิ่งหาอันบ่
ครับ
เขาเด่นหาตัวเดียวตัวหนึ่งมันมาศูนย์กับห้าหลักสิบจังซี่ไหม
ครับปู
มันมาส่วนกันที่หาเขาเลยมาฟันที่ห้า
ค่ะ
นั่นแหละมันต้องบอกน้ำกัน
ครับ
ค่ะปู่
ออกน้ำกันสามงวดรวดละ
ครับปูเอาชุดบนเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมวิ่งบนวิ่งสองสองศูนย์สองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งจะไปบนที่ปูกันนะ
มันมันอยู่ในมันอยู่ในบนตัวนี้
อ่า
อันนี้มันมันเป็นบนอย่างเดียวนะมัน
ครับ
เฮาเฮาคัดออกจากนี่นะ
คัดออกจากชุดนี้บ่ปู
แมนชุดชุด
นี่ของงวดนี้บ่ปู
แมนของวันนี้
ครับ
มันจะเป็น
นี่
เต็มเต็มสูตรมันจะเป็นสามสิบเจ็ดตัวนี่แหละ
ครับสามสิบเจ็ดตัวพี่น้องเต็มสูตร
เต็มสูตรมันงวดก้อนกับสามสิบเจ็ดตัวเต็มสูตรแต่ว่าเฮาหนึ่งคัดเอาตะ
ครับผม
เฮามันเน้นเน้นที่หา
ครับผม
มันจะมีกลับตัวด้วยครับ
ครับผม
มันกลับตัวเสียเด้ มัน เฮากลับตัวมันคือหลาย
ครับแล้วชุดนี้ครับตัวว่าปัวสองศูนย์สองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ย
อันนี้เฮาก็คัดคัดตรงๆสิแหมตัวตัวกลับนี่
คัดตรงๆอืม
หกหนึ่งหนึ่งหกมันก็กลับได้อยู่
กลับได้ยูนบ่ปู
ครับสองหนึ่งแต่ว่าเฮาเน้น
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ก็กลับได้อยู่
เฮาเน้นจังซี่สองศูนย์
ครับเน้นที่สองศูนย์พี่น้องชุดบน
เพราะว่าหลักหลักสิบมันเด่นที่สอง
ครับ
หลักหน่วยมันเด่นที่ศูนย์สิแหมเฮาเลยเฮาเลยมาเน้นตัวเดียว
ครับ อืม หลักสิบเด่นที่สองชุดบน หลักหน่วยเด่นที่ศูนย์นะพี่น้องเนาะ
มันเด่น
ครับ แต่ว่าปู
มันจะเดินต่อบ่
ฝันดีถ้าล่างคือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ในความฝันนะพี่น้องเด้อจังรอนะพี่น้องครับรออีกที่หนึ่งว่าชุดล่างปูจะชุดใดแต่ว่านี่ปูว่า เล่าความฝันให้ฟังนะครับเนาะฝันว่าญาติโยมนี่แหละครับถือจานดอกไม้นี่แหละ จะมาเปิดดวงบ่ปู
แม่น
ก็เลยว่า ไอ้ตัวใดกับปูมาเอาเลขเจ็ดศูนย์ศูนย์
ครับครับ กลับมาถามว่า
ครับ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดปูเขียนไว้หรือบ่จังซี่แหม
อ่า
โอ้ค่ะ <chuckles>
ครับท่านผู้ชม
โอ้ยบ่เลี้ยวซั่นน่ะมันยังอีกโดนอยู่เนาะซั่นน่ะระหว่างที่
อ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดพี่น้องสาธุตัวนี้เด้อปูเด้อ
หรือเขาเจ้าสิบอกเลขเฮาหรือเขาเจ้าสิมาตัวเฮาจังนี้
<laughs> อ่า
ว่าถือขันดอกไม้มาคักบ่ได้เพิ่นสิบ่ตัวดอกเนาะ
ครับ อืม แม่นอยู่ปู เพิ่นถือขันดอกไม้มาเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าจะกลับมาเอาเลขตัวนี้
งานเพิ่นสิมาเบิ่งเด็กตัวนี้พร้อม
อ่า ว่าเบิ่งเลขตัวนี้ว่าปูเขียนเขียนให้หรือยัง
เพิ่นได้ยินแต่ผู้อื่นว่านะ
ครับปู
เราว่านะ
อ่ะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนี่ชุดบนเนาะพี่น้องเนาะ ชุดบนครับผม ครับวิ่งสองบนนะครับเนาะสองศูนย์สองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ สองหลักสิบพี่น้องศูนย์หลักหน่วยปูวานะครับเนาะในสี่คู่นี่แหละครับท่านผู้ชมถ้าล่างกับความฝันปูวานะครับญาติโยมนะครับเนาะในความฝัน ถืออ่าจานดอกไม้นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าจะกลับมาเอาตัวเลข เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเพิ่นว่าปูเขียนไว้หรือยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็เป็นอยู่ในชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะหาท่านใดชอบนะครับหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ กราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้
เจริญพร
ค่ะสาธุค่ะปู่
สาธุปูนะครับเนาะนี่ครับก็นำเดี๋ยวปูก็จะทำพิธีเปิดดวงให้เด้อพี่น้องเด้อครับผู้ใดบ่ทันรอบนี้รอบหน้าพี่น้องครับใกล้ๆพุ่นละพ่อบ่าวเฒ่าก็จะมา ฟังปูสรุปอีกที่นึงนะพี่น้องครับจะได้นำรายชื่อหาอ่าตกหล่นนะครับผม ครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ